คดีทุจริตที่น่าสงสัย จังหวัดอยศสิงห์รอดจากคำพิพากษาขณะที่จำเลยอื่น โดนประหารและนี่คือจุดที่สร้างความขัดแย้งที่สุด ในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภานายชุติพงศ์พิภพภิญโญ สสระยองพรรคประชาชน ได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับกรณีของจังหวัดอยศสิงห์เหลี่ยมเลิศรมช.อุตสาหกรรม ซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในการทุจริต โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.ได้มีมติ แปดต่อศูนย์ ในการชี้มูลความผิดแต่สุดท้ายศาลก็ยกฟ้อง ซึ่งสร้างคำถามว่าเหตุใดจึงเกิดสิ่งนี้ขึ้น แต่นี่คือจุดที่น่าสงสัยที่สุดจำเลยที่ สองถึงเจ็ด ในคดีนี้ ซึ่งเป็นผู้รับจ้างและข้าราชการกลับโดนคำพิพากษาลงโทษแต่จังหวัดอยศสิงห์ที่เป็นจำเลยที่หนึ่งและมีอำนาจในการระงับเหตุการณ์นี้กลับได้รับการยกฟ้อง ซึ่งสร้างความสงสัยว่า หากใช้หลักการแบบนี้จะไม่มีนักการเมืองในฝ่ายบริหารคนไหนที่จะถูกลงโทษอีกต่อไปหรือไม่ นายชุติพงศ์ได้อธิบายว่าการสอบสวนในชั้นต้นและผลการสอบสวนของปปช.ได้นำสู่การมูลมติ แปดต่อศูนย์ และการฟ้องศาลแต่สุดท้ายจังหวัดอยศสิงห์ก็รอดจากคำพิพากษา ซึ่งสร้างคำถามว่า หากเขาเป็นรัฐมนตรีจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปพฤติกรรมการทุจริตของจังหวัดอยศสิงห์ได้แก่การอนุมัติก่อสร้างอาคารใกล้กับสำนักงานเทศบาล และมีการเซ็นเบิกเงินออกมาให้กับผู้รับจ้างแม้ว่าการก่อสร้างจะยังไม่เสร็จสิ้น แต่สุดท้ายก็ไม่มีความผิดที่เกิดขึ้น ซึ่งสร้างความสงสัยว่า หากเขาเป็นรัฐมนตรีจะมีการใช้อำนาจในการระงับเหตุการณ์ทุจริตหรือไม่ คำถามที่น่าสนใจคือหากนักการเมืองระดับสูงเช่น จังหวัดอยศสิงห์สามารถรอดจากคำพิพากษาได้จะมีผลกระทบอย่างไรต่อความไว้วางใจของประชาชนในระบบยุติธรรม และหากเขาเป็นรัฐมนตรีจะมีการใช้อำนาจในการระงับเหตุการณ์ทุจริต หรือไม่คุณคิดยังไง มาร่วมตอบคำถามเหล่านี้ ในส่วนความคิดเห็นด้านล่างกันเถอะ